เนี่ยซอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ใส่เป็นเหล้า เอาปลาดุกทะเล ไม่ต้องกักตุน หากินไปวันๆ กับสถานการณ์โรคโควิด เป็นไงชัดป่ะพี่น้อง ในบึง อันนี้ก็ขึ้นว่าน้ำก้อยเด้อมันเป็นทะเลดินี่อู้ทะเลต้องออกไปพุ่นอีก ใส่ปลาหมึก ปลาดุกทะเล ใส่เบ็ดเราเดี๋ยวจะใส่มองอีก สวัสดีครับทุนสวัสดีครับ มาหากินหากิน ในบรรยากาศแบบ โควิดโควิด สวัสดีครับไอ้ชาเขียวสวัสดีครับ
เนี่ยคือซอยดี
ในยามอากาศยามเช้าจะโมงแล้วนี่7 โมงยัง ฝากติดตามกันเด้ออีสานบ้านเฮา ทางช่อง YouTube นี่แหละในบรรยากาศนี่แหละ เพิ่งออกมานี่บรรยากาศเพิ่งออกมายังไม่ได้ใส่เนื้อกุ้งนะครับเด้อเนื้อกุ้ง มันเขาไม่ใส่ผิดไปใส่ไปตรงใช่ไหม ใส่ทิ้งไปตรงๆเลย ลงกลาง
ถูกตัว
ลงเขาเยอะเลยได้ไหม คนเลือกบนหับถือดอกไม่ใส่สิ มันนับลงมายังนี่
อ๋อ สิไปเรีย
ฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ด้วยครับกดไลค์ด้วยครับ เฮ้ยปืนก็ไปยิงอยู่ไปตรงที่มันยิงนกอยู่ยิงไหนได้ถึงนก นกตัดหางบ่เห็นบ่ ได้กี่ตัวหนึ่งโอเคเลย มันขึ้นมาอยู่หรอผมนี่
ว่าอันนี้ก็ถ่ายเลย ของโอ้อีกหาเลย
บ่ สวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยในบรรยากาศยามเช้า หนึ่งเช้ามานี่ โอ้ย เอามาหากิน ตัวต้องเบ็ดเด้าได้พอต้มนึ่งนี่แหละเดี๋ยวเบ็ด ตีหานี่ ในปลาบูทะเลเดี๋ยวกับปลาเก๋า พอได้ต้มนะครับ นี่ก็ออกมาใส่เบ็ดเหล้าไว้ก่อน แต่ปลาดุกทะเลก่อน โทรศัพท์ตกน้ำหมด เสียหมด ครับ เป็นไงเนาะสบายดีบ่เนาะ ก็อยู่ทางบ้านนะ ก็อยู่กรุงเทพไปไทยได้เนาะไปได้กับบ้านแน่ ตั้งหัวก็หายขาดหนึ่งหายไปใส่บุญที่หายแต่หู ไม่ใช่เลย นี่นะใส่มองอยู่นี่
กินกัน
บ่ได้ใส่มันนี่เป็นมือกล้องเอง บ่ได้เอาเด็กน้อยมานำ เอาแนวติดก็ติดบ่ได้บ่ติด เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อไปบ่เห็นใส่เบ็ดราวมีหินท่วงพร้อม ใส่หินท่วง เกินเบ็ดราว บ่แม่นเบ็ดซวยเด้ เดี๋ยวเบ็ดซวยเสือเทียนเหรอวะ ตรงนี้มันน้ำรถหอดบ่หรือข้างอยู่ ใจมันถือไอ้ร่องกลางอะไรเด้อ ท่วงหรือเปล่าท่วงหรือเปล่ามัน โอ้ยังกล่องยังใส่กว่าละ ถือกล่องเบิ่ง ใส่เนื้อกุ้งกับหนึ่งเนื้อบ่ค่อยสดปานใดมื้อนี้ ใส่ไว้เบ็ดลาวใส่เบ็ดราว ทำแสงจักหน่อย เอาสำนีก่อนนะครับนะเดี๋ยว ก็ติดตามกันตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวใส่เบ็ดก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับอีสานบ้านเฮา ในช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อาจจะไล่สาระแน่จักหน่อย รายการนี้ไม่มีสาระเด้อ ไม่มีการตัดต่อ หากินแบบ ของแท้ล้วนๆ บ่มีตกแต่งบ่มีซื้อปลาไปใส่เอาเด้ เป็นแล้ว เดี๋ยวเราไปก่อนเดี๋ยวจะไปเอาเบ็ดตัดที่ไล่มาบัดนี้ เจ๊งจะพร้อม เฮ้ยมันบ่มีโน้ตติดกล้องไว้ โอเคดีละสัตว์ โอเคละ เดี๋ยวจะพอกันไหมติดตามกันต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเรือตัวตรงนี้ หมดตัว
ไม่นะ ฮอดฮอดฮอด เดี๋ยวใส่มันดีเราจังไปใส่ไอ้มังหันลงกลางน้ำลงใส่ลงกลางเลย
นี่ลงกลาง
เพราะลงกลางน้ำไหลทั้งหมดไหมมันดินเขาท่อนกุ้งพอดีเลยมันเขาเยียบได้หลายนะ เดี๋ยวน้ำลงมันเนี่ยกุ้งเขาก็ย้ายไปพุ่นเอา ลากไปเลย สุดเนี่ย มาต้นไม้ปะ พอเราก็ทิ้งลงเลยเหรอ มันไหลปะ บ้าดีไหมเสื้อมันสิไหลไปหากันปะ ทวงหินลงเลย ว่าทวงหินลง ทั้งสองอันบ่ไหลตรงมั้ง เอาไป ตึงกันตึงกัน ไป ตึงละตึงละ
ชอบไปแห้ง
สวัสดีครับขนมสวัสดีครับขนมคุกกี้ แล้วสนิทเด้อเดี๋ยว สิไปก่อนที่เข้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอ้เป็นต่อ